เมื่อชีวิตคือการก้าวเดิน เรื่องสรรเสริญคือความยิ่งใหญ่ เมื่อชีวิตคือการก้าวไป ประดับไว้ทำดีได้ดี
ครับเรียนท่าน ผู้ว่าการสำนักงานปปชจังหวัดและสมาชิกตลอดจนผู้สื่อข่าว ที่รักเคารพทุกท่านครับ ในนามของสำนักงานปปช จังหวัดสงขลาได้เห็นคุณงามความดีของพลเมืองดี โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาก็คือคุณโกศลไคลคลายเนี่ย หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวมากมายเป็นวินจักรยาน หาดใหญ่น้ำใจงามแล้วก็เขียนลงข่าว ทั้งข่าวท้องถิ่นและก็ข่าวในระดับประเทศเรามากมายจนทั้งสื่อข่าวไปถึงต่างชาติ ก็แสดงถึงว่าคุณโกศลเนี่ยได้นับว่าเป็น บุคคลตัวอย่างคนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผมว่าเขาเป็นตัวแทน ของคน พลเมืองในประเทศไทยด้วยซ้ำไป เพราะเขาเก็บกระเป๋าคาดเอวได้จาก นักปั่นจักรยานรอบโลกชาวนอร์เวย์ถือว่าเป็นคนต่างชาติ ในกระเป๋านั้นมีทั้งเงินมีทั้งพาสปอร์ต แล้วก็สิ่งของที่สำคัญ อย่างอื่นจะมอบโล่ที่ประกอบคุณงามความดีสำหรับในครั้งนี้ให้สำหรับคุณโกศลไคลคลายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตประกอบคุณงามความดีเพื่อเป็นเกียรติประวัติในครั้งนี้ต่อไปนะครับ
เมื่อมีปปชจังหวัดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเข้าถึงและพบเจอเนี่ยนะฮะ ก็มีแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ว่าเราจำเป็นจะต้องยกย่องส่งเสริมคนดีนะครับ เพื่อให้เป็นแบบอย่างของประชาชนทั่วไปและเยาวชนนะครับ ในการปลูกและปลูกสร้างจิตสำนึกให้มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับขอให้คุณโกศลนะฮะรักษาคุณงามความดีนี้ไว้ตลอดไปนะครับครับขอบคุณมากครับ
ตื่นเต้นมากครับผม เพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้มันไม่เคยเจอไงครับผม ไม่นึกว่ามันจะเกิดกับผมที่ว่า เอ่อทำไมอะณฐานะอะไรก็ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ก็ให้เกียรติผมสูงมากครับผม
วันนั้นที่เจอเนี่ยทำไมถึงคิดคืนคะ
ขอบคุณมาก
ทำไมถึงไม่คิดเอา
ก็ ก็ไม่ใช่ของผมครับผม คือไม่ใช่ของผม ผมจะไม่เอาครับผม คือเป็นของผู้อื่นครับ ไม่ไม่เอามาเป็นของตัวเองครับ
เอ่อวันที่เจอเนี่ยมีได้เปิดกระเป๋าดูด้วยไหมคะว่ามีเงินจำนวนมากน้อยแค่ไหน
ก็ เห็นเงินแต่ว่าไม่นับจำนวน ก็เปิดปุ๊บก็
ค่ะ
ก็เห็นพาสปอร์ต
ตอนแรกตกใจไหม
ก็ไม่ไม่
ทำไมถึงคิดจะเอาไปให้ตำรวจท่องเที่ยว
ไม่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 ได้ตกใจครับผมเพราะตอนแรกคิดว่าจะโทรหาภรรยาเขาถ้าภรรยาเขารับก็คงไม่เป็นข่าวแบบนี้เพราะผมต้องขับรถไปให้โดยตรงครับผม
ตอนพบกระเป๋าเนี่ยเราพบที่ไหนคะ
พบในรถตุ๊กๆของเพื่อนอีกทีเพราะว่าเพื่อนวิ่งในตอนกลางคืน
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็กลับไปนอนก็เจอคิดว่าเป็นกระเป๋ากุญแจทำเกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วเขาก็เป็นช่างไฟฟ้าด้วยเพื่อนอีกคน พอเปิดดูก็เห็นพาสปอร์ตก็เออมันมันมีความสำคัญมากเกี่ยวกับชาวต่างชาติเพราะจำพวกบัตรเครดิตเขาก็เยอะ อยู่ในกระเป๋า เพราะว่าถ้า บังเอิญถ้าเราไม่ให้เขาก็ไปแจ้งความจำพวกระบบการเงินเขาจะหยุดหมดเลย จะจะไม่มีอะไรใช้จ่ายเลยก็จะอยู่ลำบากมาก ก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้มากกว่าจำนวนเงิน
ตอนที่ได้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยที่ที่ได้เบอร์โทรศัพท์แฟนเนี่ยได้ยังไง
ก็มีรูปถ่ายครับ มีรูปถ่ายเขียนว่าภรรยาผม
อ๋อ
แล้วก็มีเบอร์โทร
อ๋อ โอเค
ครับผม พอโทรให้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 แฟนก็ไม่ไม่รับสายแล้วใช่ไหม ผมก็ว่าจะพาไปให้ที่ไอ้โรงพัก โรงพักคงติดต่อกันลำบากไง เพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะทาง ก็เลยหาหาที่เฉพาะทางดีกว่า ก็เลยคิดถึงตำรวจท่องเที่ยว ตอนที่ว่าอยู่นู้นก็มีหัวหน้าของตำรวจท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
แกพูดภาษาเก่งมากก็เลย
อ๋อ นั่นคือไปถึงตำรวจท่องเที่ยวแล้ว
ครับ ผมก็ได้ yes no okay ก็ก็เล็กน้อย <laughs> พอสื่อสารกันได้นิดหน่อยแต่ว่า
อืม
คุณโกศลคิดว่า เราอยากจะพูดคุยอะไรกับ พวกพวกเราที่ทำงานในอาชีพเดียวกันอย่างไรบ้างนะที่เราทำในสิ่ง
ก็ บางทีเราเห็นเงินแค่นี้นะ บางคนมันมันคิดไม่เหมือนกัน บางคนก็อยากจะเอามาเป็นของตัวเอง ถ้าคิดแบบง่าย ๆ ว่า เออ เอาตังค์นี้มาให้เป็นของเราแล้วก็เอาเอกสารทิ้งถังขยะไป ดูแล้วก็มัน มันไม่ดีอ่ะ ใช่ไหม เราแค่หวังเงินแค่นี้นิดเดียว และความเดือดร้อนก็มหามหาศาลอ่ะ เพื่อนที่ว่าคิดที่จะเอาตังค์นะ ให้คิดสมัยก็ก็น่าจะดีนะฮะ รู้ว่าความเดือดร้อนผมก็ไม่ได้มีฐานะอะไร ก็หาเช้ากินค่ำถามว่าเงินหกพันนั้นเยอะไหมสำหรับผม ถ้าเอามาเป็นของผมเองก็เยอะ เพราะหกพันนี่มันมันหาไม่ได้ในวันเดียวครับผม ก็ก็ไม่อยากเอาอะเพราะว่าไม่ใช่เป็นของเรา ถ้าเป็นของเราได้ นี่เป็นของคนอื่นน่าจะให้เจ้าของมา สมมุติง่ายๆ ถ้าเราของเรามีค่าสักอย่างที่หายไป แล้วมีคนเอามาให้กับ มาให้เรานี่เราเราเรามีความรู้สึกยังไง ต้องคิดตรงนั้นมากกว่าครับผม เช่นของมีค่าที่หายไป และเพื่อนเอามาคืนให้นี่ เราจะรู้สึกยังไง
อืม
ก็ทุกคนน่าจะมีความรู้สึกเหมือนเหมือนกันครับผม
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
ครับผมครับครับครับ
ก็คงต้องขอบคุณ
ครับครับครับผมครับ
คุณโกศลนะก็ขอให้ รักษาความดีไว้ตลอดไปนะ
ครับขอบคุณมากครับ